สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
หมอกลงเละ
หมอกลงเยอะเลยนะคะ
แรงครับ
วันนี้นี่นี่ฟ้าเพิ่งเปิดนะคะ เมื่อกี้เนาะอย่างกับเมืองหนาวเมือง เมืองเหนือเลยนะคะ ก็เดินเล่นนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านสวัสดีอ่า ทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่เอ่อใบบัวช้างครอบครัวนะคะ วันนี้พาพี่ใบบัวออกกำลังกายนะคะ เดินยืดเส้นยืดสายเนาะหลังจากที่เอ่ออยู่กับที่มาหลายวันนะคะ ก็มาทำคลิปนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ ก็จะเดินนะคะ วนรอบหมู่บ้านนะคะ สักหนึ่งรอบนะคะ ไปดูข้างบนเนาะว่าเออตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะเนาะ เดี๋ยวไปดูบ้านพี่ ก็อีกสองวันพี่สีทองก็จะเคลื่อนขบวนเหมือนกันนะคะ
สี่วันละ
อีกสี่วันเนาะวันที่สิบเจ็ดนะคะ
มีวันเสาร์อาทิตย์นะ
โอ้แดดออกแล้วนะคะ ในรอบหนึ่งอาทิตย์นะคะ กินอะไรล่ะบัวมะขามป้อม เออเออเออมีการให้จังหวะด้วย
มาตามที่
โยกย้ายโยกย้าย ไปลูกไป ให้มันเกิดหน่อยนี่ให้มันเกิดหน่อยมันกำลังเกิด ฉันไม่ทิ้งอะไรเกิดทั้งนั้น
มันมัน
ไป ผ่านตรงไหนก็ต้องหยิบต้องจับนะคะ
ปลายได้ปลายว่าพูดว่า
โอ้มะม่วงออกลูกแล้วนะคะ
ตัวเปียเป็นแบบ
เดินไปข้างบนก็จะผ่านบ้านคำเมืองแล้วก็ผ่านบ้านประกายนะคะ ฝั่งนู้นคงจะเหงากันนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยพี่บัวหอบแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ข้างหมู่บ้านของเรานะคะ ในหมู่บ้านเนาะเราก็จะเดินอ้อมนะคะ ดู ขอใบมะม่วงกินหน่อยเด้อคุณยาย
ลองดูเพิ่มดู
บิ๊กแล้วบอกอี <laughs> โอ้พ่อพลายนะคะ พ่อควานพาเดินเข้าสวนนะคะ ตอนนี้ ไปกินต้นไผ่บอกพ่อ ระหว่างทางค่ะ มือก็จะหยุมตลอดทางนะคะ ว้าได้แล้วของโปรด หยิบดีๆเด้อ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน อ่ะหักออกมาเลยบัวจัดการ
ไม่ไปคุมบนเด็ก
อ่าหยิบเอาลูกหยิบเอาเออตรงนี้ล่ม โอ้บัวเข้าใจทำเนาะมาหากินแถวล่ม นี่นะคะต้นไผ่นี่ก็จะมีประโยชน์มากๆนะคะแต่ว่าต้อง หยิบจับดีๆนะคะเพราะว่าเวลามันบาดมาแล้วก็ จะอันตราย แต่ดูพี่บัวเราก็ชำนาญแล้วล่ะ ไป สัตว์เดินในแล้วมั้ง
เวลาอะไรที่สัตว์โอลาน ตอนนั้นพูด ไม่หนันเลยจ้า
พ่อควานว่าออกกำลังกายนะคะ แต่การออกกำลังกายนี้ปากหยุดไม่ได้นะคะ เดินเลาะเล็มไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณเดิมที่เอ่อเราเคยมานั่งไลฟ์กันเนาะตั้งแต่ยังไม่มีบ้านนะคะ ก็พี่ใบบัวอยู่ตรงนี้พี่สีทองก็จะอยู่ตรงต้นนู้นนะคะ อยู่กันคนละจุดเลยนะคะต่อไปพี่สีทองไม่อยู่แล้วนะคะพี่บัวก็ต้องสู้ต่อไปพี่สีทองก็จะมีงานนะคะมีการทำแล้วนะคะเหลือแต่พี่บัวเนาะยังไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ต้องสู้กันต่อไปนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
บัวเนี่ยมันขึ้นเลย
ฮะ
ตัวบัวเนี่ย
นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
มันเลย
แวะเข้ามาให้กำลังใจนะคะช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ ก็มีการไลฟ์ผลไม้นะคะเพื่อเอ่อเป็นค่าอาหารแล้วก็เป็นค่าปุ๋ยนะคะที่เราจะต้องหยอดนะคะใส่ต้นหญ้านะคะ เพื่อแหล่งอาหารของเอ่อ เด็กๆนะคะได้ทานนะคะช่วงนี้ก็อากาศแล้งนะคะ
โอ้ย
ค่ะก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น แปลงหญ้านะคะ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ เพื่อแหล่งอาหารเนาะ นู่นพี่บัวอยู่นู่นนะคะกำลังเดินมานะคะ ก็ยังขาดปุ๋ยนะคะ ก็ตรงนี้เราจะไลฟ์นะคะ เพื่อหาคะแนนนะคะ บริเวณตรงนี้จะใช้ปุ๋ยนะคะ ประมาณสามกระสอบนะคะ กระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คะแนนนะคะ คุณแม่จ๋า ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ใบบัวแล้วก็ พี่ใบบัว <laughs> พี่ใบบัวเนาะด้วยนะคะ เพราะว่าพี่สีทองเขาก็จะคุณปู่ท่านจะรับไปแล้วนะคะ ในวันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะได้เดินทางกันตอนเช้าเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะได้สำรองเป็นค่ะเอ่อเป็นหญ้านะคะ ไว้ให้กับพี่บัวได้ทานนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เพื่อให้น้องๆนะคะ ได้มีคะแนนค่าปุ๋ยด้วยนะคะ จะได้เอามาเอ่อลองนะคะ ลองพื้นนะคะ ให้เอ่อเร่งให้ขึ้นไวๆเนาะ เพราะว่า แม่ควานก็ได้ใส่เอ่อมูลวัวไปด้วยนะคะ แต่ถ้าได้เคมีมาก็จะเร่งขึ้นเนาะ มูลวัวก็จะทำให้ดินดีขึ้นนะคะ แล้วก็เร่งให้โตไวก็จะเป็นเคมีนะคะเนาะ ใส่เล็กๆน้อยๆนะคะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็น แปลงหญ้าสำรองเอาไว้ให้กับนางนะคะ อาจจะแรงหน่อยนะคะ ช่วงนี้หญ้าไม่ขึ้นเลยนะคะ แคละเกล็นไปในดินเลยนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาเป็นกำลังใจแล้วก็ แวะเข้ามาสนับสนุนผลไม้นะคะ ของพี่ใบบัวด้วยนะคะ เพื่อจะได้หาคะแนนนะคะ เป็นคะแนนค่าปุ๋ยนะคะ ไว้หยอดหญ้านะคะ ให้เด็กๆทั้งสองเออให้เด็กๆของเรานะคะ ให้เด็กน้อยของเรานะคะ เพื่ออนาคตนะคะเนาะตอนนี้ก็แห้งแล้งมากๆเลยนะคะ ถ้าได้ปุ๋ยมาหยอดใส่นะคะ ก็หญ้าก็น่าจะขึ้นสวยเร็วนะคะเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ใบบัวเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปอาบน้ำก่อนนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่นะโอ้ผักชะอมเขาเด้อนาง นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เหมือนไอ้ยิงเต็นดอก นะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ร่วมพูดคุยนะคะ กับเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีจ้า